สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พามาดูคลังอาวุธที่ใช้ในสวนนะครับ เป็นเวลา2 ปีกว่าแล้วครับเพื่อนๆที่ผมมาปลูกต้นไม้โดยไม่ได้ซื้อ ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ได้ เขียวขจีประมาณนี้นะครับ <laughs> ส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องนำมาทดแทนถ้าเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จะเป็นพวก น้ำหมัก ปุ๋ยน้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำหมักประมาณนี้นะครับ สามถังที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นจุลินทรีย์จาปวกนะครับ น่าทานเลยนะ <laughs> คิดถึงกาแฟคาปูชิโน่เลยนะครับเพื่อนๆฟองฟอดเลยนะครับ อันนี้นะครับ กากน้ำตาล1แกลลอนนะครับ ผมผสมน้ำ3ถังนะครับ กากน้ำตาลซื้อมา160 บาทนะครับ ก็ทำการผสมกับ จาวปวกนะครับ เพื่อนๆผ่านไปน่าจะ10 กว่าวันแล้วนะครับ แสดงว่าเขาทำงานแล้วนะครับ มีขี้เป็นฝ้าขึ้นมานะครับเป็น ขี้จุลินทรีย์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้คือ หมักซากสัตว์นะครับ ที่เราทานเหลือในครัวเรือนนะครับ ผมหมักไว้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ก็จะเอา น้ำหมักซากสัตว์นะมาเติมใส่ถังจุลินทรีย์จาปวกนะครับ เพื่อให้เกิดการย่อยนะครับ ประมาณสัก3 เดือนก็นำไปใช้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็นำ มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับ ถ้าเรา แต่ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเคมี เราจะหาอะไรมาทดแทนได้บ้างนะครับ ก็ ใช้วิธี แบบนี้แหละครับนะ ก็กากน้ำตาลก็ไม่แพงนะครับ100 กว่าบาท160 บาท เรา ก็สามารถผลิตปุ๋ยได้ถึง3ถังนะครับ ขั้นตอนนำไปใช้นะครับ ก็ไปผสมน้ำนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าประมาณ1:20นะครับ คือน้ำ20 ส่วนนะครับ แล้วก็น้ำหมักที่1ส่วนนะครับ ถ้าหมักข้ามปีแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิด นะครับ ธาตุอาหารได้ครบนะครับตามที่เราศึกษาเรา ดูใน คลิปของพวกอาจารย์ทั้งหลายที่แนะนำเรามานะครับ พยายามหมัก สิ่งที่เป็นสัตว์นะครับ จริงๆเราก็อาหารที่เราทานเหลือนะเพื่อนๆนะครับ พวกเศษไก่เศษหมูนะครับ เหลือเราก็โกยลงถังนะครับทิ้งไว้เลยนะครับ ให้มันย่อยผ่านการย่อยมาสักปีหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดอาหาร ธาตุหลักธาตุรองได้นะ และธาตุเสริมอ่ะ มันก็จะครบนะครับ พวกโบรอนพวกแคลเซียมนะครับ ถ้าหมักไม่ครบปีนะครับ ก็จะมีอาหารแต่ว่าพวกธาตุอาหารรองก็จะไม่เกิดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกธาตุอาหารหลักนะครับ ถ้าเราอยากได้ ธาตุอาหารให้ครบๆก็หมักนานๆนะครับเพื่อนๆนะครับเขาแนะนำว่าอย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็เอา ประสบการณ์มาแชร์เพื่อนๆนะครับสำหรับ คนทำสวนคนปลูกต้นไม้นะครับ จะทำอย่างไรให้เรา ไม่ต้องใช้เงินมากมายนะครับ อะไรที่เราทำเองผลิตเองได้เราก็ช่วยตัวเหลือตัวเองนะครับ เป็นการทำการเกษตรแบบพอเพียงนะครับ เน้นพึ่งพาตนเองนะครับ อย่าไปเอาเงินไปอุดหนุน นายทุนทำปุ๋ยมากมายนะครับ <laughs> ซึ่งปุ๋ย สอบหนึ่งก็ไม่ถูกแล้วนะครับตัวนี้หลักพันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราสามารถทำเองได้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นเครื่องการันตี ว่าเรานะครับ มันคือความยั่งยืนนะครับ เราจะได้ไม่เป็นหนี้ไปหาเงินไปซื้อปุ๋ยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็นำประสบการณ์มา แชร์เพื่อนๆประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ